สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะเช่นเคยค่ะเจอกันกับมิ้นนะคะก็มีสินค้าสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะวันนี้มิ้นเตรียมมาเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ๆแล้วก็ทำมาเป็นทรงแบบใหม่ๆด้วยนะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับสินค้าของคลิปนี้สามารถติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง หรือว่าท่านไหนที่สะดวกแอดไลน์ใช้เบอร์นี้แอดไลน์หรือ ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้วสามารถแอดไลน์แล้วก็ทักทายได้เลยติดต่อได้ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์หลัง ห้าโมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายนะคะเพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่มินด้วยนะจะได้ไม่พลาดที่ใหม่ๆลงคลิปทุกวันนะคะแล้วก็ไลฟ์สดทุกวันพฤหัสช่วงเที่ยงด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้เตรียมมาเป็นงานเสื้อเข้ารูปนะคะพี่ๆเดี๋ยวแจ้งไซส์ก่อนเลยเนาะว่าที่ร้านทำไซส์แบบไหนนะคะอกสามสิบสี่อกเสื้อสามสิบห้าเอวสามสิบค่ะอกสามสิบหกอกเสื้อสามสิบเจ็ดเอวสามสิบสองอกสามสิบแปดอกเสื้อสามสิบเก้าเอวสามสิบสี่อกสี่สิบอกเสื้อสี่สิบเอ็ดเอวจะอยู่ที่สามสิบหกอกสี่สิบสองอกเสื้อสี่สิบสามเอวจะอยู่ที่สามสิบแปดค่ะอกสี่สิบสี่อกเสื้อสี่สิบห้าเอวก็จะอยู่ที่สี่สิบนะคะแล้วก็จะมีบางรุ่นที่มีอกสี่สิบหกอกเสื้อสี่สิบเจ็ดเอวก็จะอยู่ที่สี่สิบสองที่ร้านก็จะเผื่อไซส์ให้แล้วนะคะจะอกจริงเพิ่มไปหนึ่งนิ้วแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนชอบใส่แบบพอดีตัวหลวมนิดหน่อยแนะนำรับตามอกจริงเลยแต่ว่าถ้าใครที่ชอบใส่สบายชอบใส่เสื้อหลวมๆนะคะอยากจะรับเพิ่มไซส์สามารถเพิ่มได้หนึ่งไซส์จากรอบอกจริงไม่มั่นใจสอบถามก่อนที่จะรับได้เลยเดี๋ยวจะเริ่มเลยเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะเอาเป็นรุ่นที่มิ้นใส่ก่อนเลยพี่ๆสวยมากเป็นงานเข้ามาใหม่ผ้าจะมีความผิวนิ่มแล้วก็ทิ้งตัวมากๆนะคะรุ่นนี้เราทำมาเป็นงานผ้าฝ้ายยี่สิบห้าตะกอเนาะอาซับผ้ากาวเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีลายมัดหมี่สีนี้จะออกมาเป็นโทนสีม่วงนะคะใช้ผ้าเยอะมากๆเลยคือตรงช่วงแขนนะคะรุ่นนี้ใส่สวยมากใส่ออกงานได้นะคะมีเข็มกลัดติดอันนึงคือสวยเก๋เลยใส่กับกางเกงสีพื้นได้ใส่กับผ้าถุงสีพื้นได้นะคะตัวนี้ถ้าไหนสนใจอยากจะรับรหัสคือทอทหารวอแหวนหกทอทหารวอแหวนหกมาไม่เยอะค่ะพี่ๆแต่ว่ามาครบไซส์เลยสามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสองราคาเพียงแค่หกร้อยเก้าสิบรุ่นนี้หน้าร้านขายอยู่ที่ตัวละแปดร้อยเก้าสิบบาทแต่จัดโปรให้สำหรับลูกค้าในคลิปของมิ้นนะคะลูกค้า YouTube ของมิ้นก็รับไปเลยในราคาหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็มีสี่สิบสี่กับสี่สิบหกด้วยสี่สิบสี่ สี่สิบหกเป็นไซส์พิเศษขออนุญาตบวกเพิ่มหนึ่งร้อยค่าผ้าเนาะนะคะจะอยู่ที่ตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆถือว่าได้ราคาดีมากทอทหารวอแหวนหกนะคะสามสิบสี่ถึงสี่สิบสอง หกร้อยเก้าสิบอกสี่สี่ สี่หกราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะรับได้เลยค่ะนี่เลย สวยลายมัดหมี่สวยมากนะคะก็จะเป็นม่วงกับขาวออกโทนม่วงจะเป็นม่วงพาสเทลค่ะพี่ๆก็จะเป็นม่วงดอกมะเขือจดรหัสเลยนะพี่ๆค่ะรหัสสำคัญมากเนาะทอทหารวอแหวนหกทอทหารวอแหวนหกเป็นงานคอกลมปาดแขนต่อกลวยนะคะพี่ๆค่ะเป็นแขนต่อย้วยแล้วก็จีบทวิตผ่าด้วยขยับแขนสะดวกสบายมากแน่นอนจีบไหล่เล็กน้อยค่ะมีเสริมไหล่ไม่ชอบออกได้ทอทหารวอแหวนหกนะคะส่วนอีกหนึ่งสีคือสีที่มิ้นใส่สวยมากทั้งสองสีนะบอกเลยว่าเป็นสีที่ใส่ขับผิวมากๆค่ะดูที่มิ้นใส่ได้เลย สีนี้เลยค่ะที่แม่ค้าใส่ลายมัดหมี่ นี่ค่ะพี่ๆเขาจะมีลายในตัวทั้งสองรุ่นนะคะตัวสีม่วงเนี่ยจะเป็นลายขิดค่ะแต่ว่าตัวสีที่มิ้นใส่คือสีนี้จะเป็นออกชมพูอมแดงเนาะนะคะตัวนี้จะเป็นลายราชวัตรในตัวลายราชวัตรลายเกล็ดเต่านะคะแล้วก็ทรงเดียวกันผ้าคือทิ้งตัวมากๆนะคะทอทหารวอแหวนเจ็ดค่ะทอทหารวอแหวนเจ็ดนะคะสามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สองราคาหกร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็อกสี่สี่ สี่หกราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบรับไปเลยได้ราคาดีมากทอทหารวอแหวนเจ็ดค่ะ ทอทหารวอแหวนเจ็ดนะคะรับได้เลยนะ หกร้อยเก้าสิบกับเจ็ดร้อยเก้าสิบไซส์พิเศษค่ะพี่ๆไปต่อค่ะตัวนี้จอจานยอยักษ์เจ็ดค่ะ จอจานยอยักษ์เจ็ดค่ะเป็นงานคอจีนเจาะคอหยดน้ำคอเต่าเจาะคอหยดน้ำแขนกลีบบัวค่ะ นี่เลยจอจานยอยักษ์เจ็ดนะคะจะเป็นสีครามเข้มเนาะแล้วก็ลายมัดหมี่จะเป็นออกโทนน้ำตาลทองใส่กับเสื้อสีพื้นแบบนี้เอาใส่กับกางเกงสีพื้นแบบนี้ก็สวยจอยอเจ็ด สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สองราคาหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ จอจานยอยักษ์เจ็ดเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะเป็นงานผ้าทอนะคะเป็นงานผ้าทอนะพี่ๆรับเลยนะ จอจานยอยักษ์แปดตัวนี้จะเป็นลายโคจกิจสีแดงมะเหมี่ยวสวยค่ะพี่ๆจอยอแปดค่ะทรงเดียวกันคอเต่าเจาะคอหยดน้ำแขนสั้นกีบบัวจอยอแปด สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสองค่ะสามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสองจอยอแปดค่ะหกร้อยเก้าสิบ จอจานยอยักษ์แปดราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แจ้งได้เลยพี่ๆได้ราคาดีแน่นอนดอเด็กงองูสี่พี่ๆขาตัวนี้ก็สวยจะเป็นออกโทนแบบว่าม่วงม่วงอมชมพูนะคะตัวนี้ทรงเขาจะเป็นงานคอห้าเหลี่ยมคือคอไม่กว้างและไม่ลึกแน่นอนไม่ต้องห่วงแขนจะเป็นงานแขนผ่าแต่งกระดุมสามเม็ดนะคะแล้วก็ไหล่จะเป็นไหล่เรียบดอเด็กงองูสี่ตัวนี้จัดโปรดอเด็กงองูสี่ตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สองค่ะสามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสองตัวนี้ราคาห้ ห้าร้อยห้าสิบดอเด็กงองูสี่ค่ะดอเด็กงองูสี่นะคะสามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับจดรหัสเลยดอเด็กงองูสี่ส่วนตัวนี้จะเป็นสีครามนี่ค่ะตัวนี้จะเป็นสีครามลายมัดหมี่จะเป็นลายกุหลาบพันปีดอเด็กงองูสามนะคะดอเด็กงองูสามตัวนี้มีสามแปด สี่สิบ สี่สองตัวละห้าร้อยห้าสิบแล้วก็อกสี่สิบสี่ตัวละหกร้อยห้าสิบค่ะพี่ๆนี่เลยดอเด็กงองูสาม สาม สามแปด สี่สิบ สี่สอง ห้าร้อยห้าสิบอกสี่สี่ หกร้อยนี่ค่ะผ้าคือแบบผิวนิ่มแล้วก็ทิ้งตัวมากสำหรับงานรุ่นมัดหมี่ ตัวนี้ค่ะผอพึ่งหนึ่งสองตัวนี้ตัวละหกร้อยผอพึ่งหนึ่งสองตัวละหกร้อยบาทเป็นงานคอปกผีเสื้อรุ่นนี้ใช้ผ้าเยอะมากๆจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะทั้งคอปกด้วยเป็นปกบัวซ้อนนะคะแบบนี้รอบคอแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเป็นงานคอปกแขนสั้นไหลเรียบแล้วก็เอวจะเป็นเอวระบายเนี่ยค่ะ กระดุมปั๊มเจาะรังดุมนะคะผอพึ่งหนึ่งสองตัวนี้หกร้อยบาทเท่านั้นเขาจะเป็นแบบว่าใช้ได้หลายสีในการทอเนาะไม่ว่าจะเป็นสีครามเข้มสีชมพูแล้วก็จะมีน้ำตาลอมเขียวนะคะแล้วก็สีขาวนี่เลยใช้ผ้าหลายสีมากแล้วก็ทอมาได้ลายนี้ผอพึ่งหนึ่งสองพร้อมส่งมีสามสี่กับสามหกตัวละหกร้อยบาทเท่านั้นอาซับผ้ากาวทุกตัวแล้วผ้าคือมีความผิวนิ่มและทิ้งตัวมากๆใครอยากจะรับจดรหัสติดต่อได้เลยนะคะรีบเลยนะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดส่วนมากแล้วถ้าเป็นลายมัดหมี่แบบนี้ถ้ามิ้นตัดเข้ามาตัวไหนหมดคือหมดเลยไม่มีซ้ำนะคะพี่ๆเพราะว่าส่วนมากแล้วผ้าคือตัดมาคือตัดมาหมดไม้นะคะไม่มีไม่มีลายเดิมส่วนมากจะเป็นลายใหม่เข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะพี่ๆใครที่เห็นแล้วชอบลายนี้ถูกใจเลยอยากจะรับต้องรีบเลยไม่งั้นไม่ทันนะคะพี่ๆขาสอเสือฟอฝาตัวนี้ค่ะพี่ๆเป็นงานคอปีนกระดุมป้ายแขนกระบอกตัวนี้ขอสามหกหนึ่งท่านราคาหกร้อยเก้าสิบบาท มีครบไซส์นะแต่ว่าไซส์อื่นๆมีลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วตอนนี้ขอสามหกหนึ่งท่านหกร้อยเก้าสิบสีแดงมะเหมี่ยว นะคะตัวนี้หมักนิ่มฟิกสีทอมือทอลายเป็นงานผ้าฝ้ายธรรมชาติฝ้ายเข็นมือค่ะสอเสือฝอฝาขออกสามหกหนึ่งท่านแดงแดงตัวนี้คือเขาจะเป็นแดงแบบว่า ไม่แป๊ดเนาะจะใส่ได้บ่อยนะคะรับได้เลยต่อไปตัวนี้ปอปลาสอเสือเจ็ดค่ะ นี่เลยสีบูยีนขอหนึ่งท่านเหมือนกัน สีบูยีนอกสี่สิบ หกร้อยเก้าสิบปอปลาสอเสือเจ็ดเป็นงานแขนกระบอกนะแล้วก็ผ่าท้องแขนให้ด้วยจีบไหล่เล็กน้อยนี่ค่ะเป็นงานเข็นมือตัวนี้จะเป็นโทนสีพาสเทลตัวพาสเทลคือเขาจะต้องผ่านกระบวนการฟอกขาวด้วยนะคะตัวถึงจะได้ขาวแบบนี้ไม่งั้นเขาจะเป็นขาวแบบออกครีมครีมตัวนั้นจะไม่ได้ฟอกขาวแต่ว่าสีเขาจะไม่คงทนเท่าไหร่ตัวนี้คือฟอกขาวแล้วก็ย้อมสีเป็นแบบโทนพาสเทลมานะคะหมักนิ่ม fix สีให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลย คอจีนกระดุมป้ายแขนกระบอกจีบไหล่ปอปาสอเสือเจ็ดขออกสี่สิบหนึ่งท่านนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบรับเลยปอปาสอเสือห้าตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายตัวนี้พิมพ์ลายนะคะเป็นงานผ้าฝ้ายพิมพ์ลายแต่ไม่ต้องห่วงว่าถ้าซักไปแล้วลายจะหลุดลายจะลอกไหมไม่แน่นอนค่ะนะคะตัวนี้พื้นเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวแล้วก็สอดดิ้นเงินและนำไปพิมพ์ลายดอกไม้ผีเสื้อนะคะลายแมลงเต่าทองตัวนี้จะพิมพ์ลายสีฟ้านะคะตัดมาเป็นคอจีนกระดุมป้ายแขนสั้นนะคะจีบไหล่เล็กน้อยปอปาสอเสือห้าตัวนี้ราคาหกร้อยห้าสิบอ๋อหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะขออภัยหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะพี่พี่สามหกกับสี่สิบนะ มีไซส์สามหกกับสี่สิบรุ่นนี้เนื้อผ้าเขาจะมีความอยู่ทรงแต่ว่าถ้าซักไปแล้วผ้าจะนิ่มขึ้นเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นงานผ้าพิมพ์ลายเขาเลยจะมีการอาบน้ำยาของงานพิมพ์ลายเลยทำให้ผ้าเขาจะมีความเนื้ออยู่ทรงหน่อยแต่ว่าถ้าซักไปแล้วผ้าก็จะนิ่มขึ้นนะคะปอปาสอเสือห้า สามหกกับสี่สิบราคาหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้เหมือนกันเป็นงานพิมพ์ลายนะคะตัวนี้ก็พิมพ์ลายจะเป็นออกโทนแบบว่าสีชมพูโอรสเนาะตัวนี้พื้นจะเป็นสีขาวพอพานมอมาห้าตัดมาเป็นงานคอปกกล้วยหอมกระดุมเป็นงานกระดุมปั๊มเจาะลังดุมทรงใส่ออกมาแล้วจะประมาณในหุ่นนะคะทรงออกใส่ออกมาแล้วจะประมาณในหุ่นแต่ว่าตัวที่เป็นตัวพิมพ์ลายนะคะตัวแขนเขาจะดูพองกว่าเพราะว่าเขามีความอยู่ทรงเนาะแต่ตัวนี้เขาจะมีความทิ้งตัวเขาก็เลยจะแบบไม่ได้พองมากนะคะชอบแบบไหนเลือกได้เลยเดี๋ยวจะยกให้ทีละตัวรุ่นนี้มีสีมีลายให้เลือกนะคะตัวนี้พอพานมอมาห้าค่ะ พอพานมอมาห้าซับกาวเรียบร้อยตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะใช้ผ้าเยอะมากเพราะด้วยความที่เขาเป็นงานแขนยาวด้วยแล้วเป็นงานคอปกใช้ผ้าเยอะแขนยาวตัวนี้ใช้แพทเทิร์นด้วยกันสามชิ้นเลยตัดแยกชิ้นนะคะก็คือจะมีตรงหัวไหล่ถึงต้นแขนแล้วก็ตรงช่วงบอลลูนนะคะแล้วก็ตรงช่วงจัมนะคะตัวนี้จะเรียกว่าแขนบอลลูนจัมนะคะพี่ๆเนาะถ้าไหนสนใจพอมาพอพานมอมาห้าค่ะพอพานมอมาห้าจะมีสามสี่กับสี่สิบนะคะพอพานมอมาห้าจะมีสามสี่กับสี่สิบเท่านั้นตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทสวยมากรับเลยใส่ขับผิวแน่นอนไม่ต้องห่วง ต่อไปตัวในหุ่นนะคะพี่ๆตัวนี้พอมสามตัวในหุ่นจะเป็นรหัสพอมสามจะเป็นงานผ้ายี่สิบห้าตะกอผิวๆเลยลายตัวนี้จะเรียกว่าลายมัดหมี่ลายบันไดนาคนะคะพอมสามค่ะ พอมสาม สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สองยังมีครบไซส์ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ตัวละหกร้ ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น หกร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ผิวๆเลย ใส่กับกางเกงสีพื้นก็สวยนะ ใส่กับกระโปรงผ้าถุงก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นแบบบางท่านจะซื้อไปแล้วไปใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้นะพี่ๆ สวยเหมือนกัน พอมสามมี สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง ครบไซส์ตัวละหกร้อยห้าสิบ บาท ผิวๆเลยเนื้อผ้าดีมาก จะมีความเหลือบเงาๆเล่นไฟนิดนึงนะคะ จะเป็นออกโทนสีคราม ต่อไปพอมสี่พอมสี่สีนี้ก็สวย จะเป็นแบบว่าออกโทนสีชมพูเนาะนะคะ แบบนี้เลยเห็นไหมคะว่าตัวแขนของตัวผ้าพิมพ์ลายตัวนี้เขาจะมีความอยู่ทรงก็จะมีความพองๆกว่า แต่ว่าถ้าซักไปแล้วผ้าก็จะนิ่มขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เลยรหัสพมสี่ สามสี่กับสามหกพร้อมส่งเจ็ดร้อยเก้าสิบ สามสี่กับสามหกพร้อมส่งค่ะพมสี่ รหัสพมสี่ สามสี่กับสามหก เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ โอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบนะคะพี่ๆ ต่อไปตัวนี้จะเป็นพื้นสีออกโทนครีมทอง ลายก็จะเป็นลายสีแบบออกโทนส้มน้ำตาล แล้วก็เป็นแบบเหลืองมัสตาร์ดนะคะ ตัวนี้มีสามหกกับสามแปดพร้อมส่ง พมสองค่ะ สามหกกับสามแปดพร้อมส่งเลย ตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ รหัสพมสอง รหัสพอพานมม้าสอง สามหกกับสามแปด เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ราคาดีมาก เพราะว่าใช้ผ้าเยอะจริงๆ พมหนึ่งค่ะ ตัวนี้พมหนึ่งขอสามแปดหนึ่งท่าน พื้นจะเป็นออกโทนแบบว่าเขียวๆอมฟ้าเหมือนสีเขียวแบบ เหมือนสีเขียวมิ้นท์นะคะพี่ๆ แต่ว่าจะเป็นสีอ่อนๆโทนพาเทลเนาะ ลายสวยด้วยนะ ตัวนี้ขอสามแปดหนึ่งท่าน เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นพมหนึ่ง เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ พมหนึ่ง เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ถ้าไหนสนใจอยากรับนะคะ จดรหัสติดต่อได้เลย ขอแถมกางเกงที่มิ้นใส่กับที่หุ่นใส่นิดนึง กางเกงที่มิ้นใส่เป็นงานกางเกงขากระบอกตรงค่ะพี่ๆ เป็นงานผ้าฝ้ายราชวัตรผิวๆนิ่มๆเลยนะคะ มีรหัส อี เอ็น สองหก มี เอว ยี่สิบแปด สะโพกสามแปด เอว สามสี่ สะโพกสี่สิบสี่ แล้วก็ เอว สามหก สะโพกสี่สิบหก เป็นงานกางเกงขาตรงสีขาว ผ้าผิวๆนิ่มๆเลย ลายในตัวจะเป็นลายราชวัตรลายเกล็ดเต่า กางเกงราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท อี เอ็น สองหก มีรอบเอว ยี่สิบแปด สามสี่ สามหก ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ อี เอ็น สองหก นะคะ ที่มิ้นใส่ ส่วนตัวหุ่นใส่ จะเป็นงานผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ สั่งทอสีพื้น เข็นมือสีเทามาเกลือค่ะ พี่ๆตัวนี้เป็นฝ้ายธรรมชาตินะคะ ก็เวลาย้อมหรือว่าเวลาทอมาเขาทอมากับเครือดำ สีเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเทามาเกลือนะคะ เป็นงานขากระบอก ตัวนี้เป็นงานขากระบอกเล็กนะ เป็นงานขากระบอกเล็กนะคะพี่ๆคือตัวกระบอกเล็กของมิ้นนะคะขอแจ้งนิดนึงว่าเขาจะไม่ได้เล็กแบบแนบเนื้อนะคะยังคงมีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมีความแบบ ลงแบบคือเขาไม่ตรงลงไปอะค่ะพี่ๆคือเขาจะมีความเข้าเชฟนิดหน่อยแล้วก็จะเผื่อเผื่อนั่งเผื่อแบบ นั่งจะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าด้วยความที่เป็นงานขากระบอกเล็กไม่ใช่ขาเดฟถ้าขาเดฟคือแนบเนื้อเลยของทางร้านแต่ขากระบอกเล็กเนี่ยยังคงมีความใส่สบายเห็นไหมคะที่ขามิ้นเนี่ยเป็นขาตรงนะคือตรงลงมาจากช่วงสะโพกเลยค่ะตรงลงมาจากช่วงสะโพกแต่อันนี้ยังมีความแบบเดฟลงมานิดนึงแต่ว่าเขาเรียกว่าขากระบอกเล็กเนาะไม่ได้แนบเนื้อมากนะคะ อี เอ็น สองสาม ตัวนี้ก็จะมียี่สิบแปด สามสี่ สามหกตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะขาเล็กนะ อี เอ็น สองสาม ยี่สิบแปด สามสี่ สามหกนะคะพี่ๆเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทสีเทามะเกลือค่ะก็สามารถจับแมทได้ง่ายๆนะคะเป็นงานขากระบอกเล็กเนาะ อี เอ็น สองสาม สนใจรับตัวไหนจดรหัสแล้วก็ติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆขาเบอร์ด้านบน ไอ ดี ไลน์ด้านบนก็ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วติดต่อได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ